จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมันอยากให้เธอลองพ้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหน ใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์ โลกช่างวุ่นวายนัก ไปพักให้สุขหัวใจ ค้นหามุมที่สดใส อะไรที่ดูสวยงาม ชีวิตผู้คนมากมาย ถนนที่อยู่แสนไกล ถึงแม้จะอยู่ตรงไหน จะไปค้นมาให้เธอ มองทะเลที่แสนกว้างใหญ่และปล่อยให้ใจหลุดลอยออกไปสักวันจะเป็นภูเขาหรือฟ้าบนนั้นแค่มองก็สุขใจ จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์
อุบลราชธานี จังหวัดใหญ่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีแม่น้ำโขงไหลผ่าน มีแม่น้ำมูลเป็นสายเลือดใหญ่ พื้นที่อันไพศาลของเมืองดอกบัวงามแห่งนี้ มีแหล่งท่องเที่ยวเป็นที่รู้จักมากมาย แรงดึงดูดให้ผู้คนอยากมาเยือนคือความงามทางธรรมชาติ ความมั่นคงสืบทอดต่อเนื่องของวัฒนธรรม และความอบอุ่นจากผู้คน นั่นทำให้แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาอุบลราชธานีกันเป็นจำนวนนับล้านคน สร้างงานสร้างรายได้กระจายทั่วพื้นที่ Thailand in Trend วันนี้ขอต้อนรับสู่อุบลราชธานีอีกครั้ง จะมีอะไรแตกต่างจากที่เคยมา อีกสักครู่พบน้องโบกฤติกาโรจนทรัพย์ พิธีกรของเราจะพาเที่ยวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้โบและรายการ Thailand in Trend นะคะ ขอพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไทยกันแบบไม่ตกยุคค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พอพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย หลายๆ คนอาจจะคิดถึงผาแต้มหรือว่าโขงเจียมนะคะ แต่ตอนนี้นะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ยอดฮิตค่ะ ที่ใครไปใครมาแล้วเนี่ยก็ต้องอยากมาชมความสวยงาม ความมหัศจรรย์ นั่นก็คือ สามพัน โบก หรือที่ใครๆเรียกกันว่าแกรนด์แคนยอนเมืองไทย อยู่ที่ตำบลสองคอนอำเภอโพไซค่ะ เราออกเดินทางจากตัวเมืองอุบลราชธานีกันแต่เช้าค่ะ ใช้ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์ห้าศูนย์ ผ่านมาทางอำเภอตะการพืชผลค่ะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่อำเภอโพไซนะคะ เราก็ขอแวะเที่ยวที่อำเภอตะการพืชผลแห่งนี้ก่อนค่ะ ซึ่งมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหนึ่งแห่ง นั่นก็คือหอไตรหนองคุลุค่ะ หอไตรหนองคุลุสร้างขึ้นมาตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยหลวงปู่สิงห์เจ้าอาวาสวัดโพชัย มีลักษณะเป็นแบบพื้นถิ่นอีสานค่ะ หอไตรแห่งนี้สร้างด้วยไม้ทั้งหลัง ฝาผนังทึบทั้งสี่ด้าน มีประตูทางเข้าทางด้านทิศใต้ด้านเดียว ประดับด้วยช่อฟ้า ใบระกา คันทวย และหางหงส์ ซึ่งแกะสลักโดยช่างพื้นบ้านฝีมือดีค่ะ หอไตรหนองคุลุนะคะ เป็นสถาปัตยกรรมพื้นบ้านที่มีความเก่าแก่แล้วก็สวยงามเป็นอย่างมากค่ะ ข้างในนะคะก็จะเก็บคัมภีร์ใบลานค่ะ และที่สำคัญหอพระไตรปิฎกกลางน้ำแบบนี้ มีเหลืออยู่ไม่กี่แห่งในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ จากอำเภอตระการพืชผลโบก็มุ่งหน้าไปที่อำเภอโพชัยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เพื่อไปชมความสวยงามของ สามพัน โบกที่ริมแม่น้ำโขงกันต่อค่ะ มาถึงที่หมาย ปรากฏว่าโบได้เพื่อนใหม่ค่ะ ท่าทางว่าจะเที่ยว สามพัน โบกได้สนุกมากยิ่งขึ้นแน่ๆเลยค่ะ ในที่สุดนะคะ โบก็มาถึงที่ สามพัน โบกค่ะ นี่แหละค่ะ ความมหัศจรรย์ของลุ่มน้ำโขงนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแนะนำมัคคุเทศก์น้อยก่อนค่ะ น้องอะไรครับ
น้องจอร์จครับสวัสดีครับ
แล้วก็น้อง
หนุ่งหนิงค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างแรกเลยมาถึงแล้วพี่โบสงสัยมากเลย โบกนี่แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าแอ่งค่ะ
อ๋อ แปลว่าแอ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อ นั่นก็คือแอ่งนั่นเอง ทำไมตรงเนี้ยเรียกกันว่า สามพัน โบกอะครับ
เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขาอยากรู้ว่ามีกี่โบกเขาเลยลองนับดูเขานับไปนับมาได้ประมาณสามพันโบกที่เขาเลยเรียกว่าที่นี่สามพันโบกครับ
อ๋อ ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกกันว่า
ใช่
สามพัน โบก
ค่ะ
อืม แล้วถ้าเกิดพี่มาช่วงอื่นเนี่ย พี่จะเห็นแอ่งอย่างนี้เยอะแยะอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ครับ เราต้องมาหน้าแล้งครับ ถ้ามาหน้าฝนก็จะไม่เห็นแล้วครับ
หน้าแล้ง อืม คือประมาณเดือนไหนครับ หน้าแล้ง
มกราถึงพฤษภาคมครับ
อ๋อ มกราคมถึงพฤษภาคม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาเห็นความมหัศจรรย์ของลุ่มน้ำโขงแบบนี้ ก็ต้องมาในเดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคมอย่างที่น้องจอสแล้วก็น้องหนุ่งหนิงบอกค่ะ สามพันโบกเป็นแก่งหินที่อยู่ใต้แม่น้ำโขงค่ะ และด้วยแรงน้ำวนกัดเซาะมาเป็นเวลานานหลายร้อยปี ก็เลยทำให้แก่งหินเหล่านี้กลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่หลากหลายแอ่ง ทั้งเล็กและใหญ่จำนวนมากกว่า สามพัน แอ่ง ในบริเวณพื้นที่กว่า สิบ ตารางกิโลเมตร ชาวบ้านในแถบนี้ก็เลยเรียกพื้นที่บริเวณนี้ว่า สามพัน โบกยังไงล่ะคะ เหมือนอย่างที่มัคคุเทศก์น้อยทั้งสองคนของเราได้อธิบายไปแล้วค่ะว่า โบก เป็นภาษาอีสาน หมายถึงแอ่งน้ำนั่นเองค่ะ และด้วยความสวยงามแปลกตาแบบนี้ ก็เลยทำให้ สามพัน โบก กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต ติดอันดับต้นๆของจังหวัดอุบลราชธานีไปแล้วค่ะ เพราะจากเดิมที่เคยมีนักท่องเที่ยวเฉพาะในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็มีนักท่องเที่ยวมาที่ สามพัน โบกกันทุกวันเลยค่ะ ปกติมีคนมาเที่ยวเยอะอย่างนี้ไหมคะน้องหนุ่งหนิง
แต่ก่อนก็ไม่เยอะค่ะ ตั้งแต่มีโฆษณาพี่เบิร์ด
อืม
ก็คนก็เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ คนก็มาเที่ยวตามใช่ไหมคะ
ค่ะ อย่างจอร์จนี่ก็ได้ไปเล่นด้วยนะคะ
ฮะ จอร์จไปเล่นด้วยเหรอครับเล่นตอนไหนครับ
ครับ ตอนที่วิ่งกับพี่เบิร์ดครับ
อืม วิ่งอยู่ที่สามพันโบกที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เป็นแบบว่าภาพใหญ่กว้างๆใหญ่ๆเห็นแก่งหิน
ครับ
แล้วพอมีคนมาเที่ยวเยอะๆอย่างเงี้ย จอร์จรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีใจครับ
ดีใจที่มีคนมาเที่ยวบ้านเราเยอะ
แต่ว่าถ้ามาเที่ยวเยอะแล้วก็ทิ้งขยะก็ไม่ดีใจครับ
ๆ อ
ทำให้ธรรมชาติบ้านเราเสียด้วยครับ
ืม อ๋อ แล้วถ้าเกิดเห็นคนเขาทิ้งขยะเนี่ย เราเดินเข้าไปบอกเขาไหมครับว่าอย่าทิ้งเลยครับหรือ
เราไม่ได้บอกครับ เราไปเก็บ
เราไปเก็บอ๋อ
ครับ
เราเป็นตัวอย่างก็คือเดินไปเก็บขยะที่เขาทิ้งแล้วพอเขาเห็นเราเก็บแล้วเขาทำยังไงต่อครับ
ครับ ครับ เขาก็มาเก็บ เขาก็ไม่ทิ้งด้วยครับ
อ๋อ เขาก็ เขาก็เก็บตาม
ครับ
อืม ก็กลายมาเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นนะคะ ย้ำกันอยู่บ่อยๆว่าเมื่อคุณผู้ชมไปแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนแล้ว ก็ต้องช่วยกันเก็บแล้วก็รักษาแหล่งท่องเที่ยวให้สวยงามไปตลอดค่ะ เนี่ยนะคะ อย่างน้องๆสองคนนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเช่นกันค่ะ น้องจอชกับน้องหนุ่งหนิง มัคคุเทศก์น้อยของเรากระซิบบอกมาว่าถ้าอยากจะมาเที่ยว สามพัน โบกให้สนุกนะคะ ก็ควรมาในช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆค่ะ เพราะว่าอากาศเนี่ยจะไม่ร้อนมากจนเกินไป แต่ถ้ามาในช่วงกลางวันแล้วก็อย่าลืมเตรียมอุปกรณ์กันแดดมาให้พร้อมกันด้วยนะคะ แล้วพี่เห็นนี่บางคนเขานั่งเรือออกไป อย่างนี้ถ้าพี่สนใจจะไปนั่งเรือบ้างเนี่ยได้ไหม
ได้ครับ
แล้วต้องยังไงติดต่อใครดีครับ
ติดต่ออาจารย์เรืองประทินครับ
อาจารย์เรืองประทินแกก็จะพาเราไป
เที่ยวครับ
เที่ยวได้อีกอืม
ครับ
ป่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ครับ
ช่วงหน้าอาจารย์เรืองประทิน อาจารย์ผู้ฝึกสอนการเป็นมัคคุเทศก์น้อยให้กับเด็กๆ จะมาพาเราล่องเรือชมความสวยงามรอบๆ สามพัน โบกกันต่อค่ะ
อำเภอโพไซอยู่ห่างจากตัวเมืองอุบลราชธานีประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์